ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของป้านันบอนสีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช้าเช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์ วันนี้ป้านันก็จะมาแบ่งปัน อีกหนึ่งตู้นะคะ ไซส์50 บาท ไซส์ใหญ่ๆกันเลย 50 บาทกัดสีสวยๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ซื้อ ทุกอย่างต้นละ 50 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะคะ พื้นที่ห่างไกลก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ เพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ด้วยนะ วันนี้ป้านันก็จะมาโละอีกหนึ่งตู้นะคะ ช่วงนี้ก็ป้านันก็ต้องการใช้ตู้เนาะ baby เกิดเยอะป้านันก็เลยแบบมาเคลียร์ตู้นะคะ ตู้ไม่พอใส่นะคะ ก็มาแบ่งปันเพื่อนๆไปเลี้ยงกันเนาะจะได้มีความสวยงามไปด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จัดราคาเบาๆ 50 บาททุกอย่างทุกกระถางกันเลย ค่าส่ง 50 ใครสนใจต้นไหน ก็โทรมาได้ แอดไลน์มาได้นะคะ เบอร์โทร 0812810775 นะคะ หรือใครจะมาแวะชมที่สวนมาเลือกที่สวนได้เลย ถ้ามาเลือกที่สวนทุกตู้เปิดได้เลย นอกตู้ก็มีในตู้ก็มีนะคะ เลือกเอาตามที่ถูกใจเลยนะคะ สวนอยู่ที่ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ใครมาก็โทรหาป้านันได้เลยป้านันจะออกไปรับนะคะ หรือว่า มาจับ GPS มาได้เลยนะคะ สวนป้านันหาง่ายๆนะคะ สวยๆ บอนสวยๆ มาเลือกกันที่สวนได้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแรกกันเลย ดูชมกันแล้วนะ เตรียมสมุดปากกากันเลยนะคะ เพื่อนๆแม่ๆพี่ๆทั้งหลายนะคะ เตรียมสมุดปากกาเลย ถ้าถูกใจจะได้จดทันนะคะ เอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลยนะคะ ต้นใหญ่ๆอ้วนๆกันเลย น้องมีชื่อว่ามิ่งมงคลอันนี้ก็โตขึ้นก็กัดสีนะคะ สีชมพูกระดูกเขียวๆนะคะ กัดสีชมพูกระดูกเขียวๆน้องมีชื่อว่ามิ่งมงคล โตขึ้นสวยนะคะ50 บาทต้นแรก ต้นต่อไปอันนี้จะเป็นวาสุกรีแผง วาสุกรีแผงนะคะ แต่แผงสวยเด้อเพื่อนๆ แผงสวยนะคะ จัดไปชื่อที่สองนะคะ50 บาทเท่านั้น50 บาทเท่านั้น ต่อมาอันนี้น้องมีชื่อว่าโฉมปราดเดี๋ยวป้านันหยิบรวบใบให้ดูโฉมปราดนะคะโฉมปราดก็50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าโฉมปราด ชื่อต่อมาอันนี้จะเป็นตะวันชิงภพเอาใครชอบสีดำๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าดำๆดุๆอันนี้ยิ่งแก่ต้นยิ่งดำนะคะตะวันชิงภพนะคะ50 บาทกันเลยไซส์ใหญ่ๆแข็งแรงแข็งแรงกันเลยนะคะ แข็งแรงแข็งแรงต่อมาจะเป็นธาตุบางแก้วเอาธาตุบางแก้วก็หน้าหวานนะคะอันนี้จะเป็นหน้าหวานเอาให้ไปเลย50 บาทมีหลายกระถางนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ป้านันจะหยิบแค่อย่างละกระถางนะคะ จะหยิบแค่อย่างละกระถางเดี๋ยวใครเอานั่นต้นที่รีวิวไม่ทันป้านันก็จะหยิบให้ไซส์เดียวกันนะคะอันนี้จะเป็น เพชรสุวรรณโชตินะคะเพชรสุวรรณโชติต้นนี้ก็ ดูนะเพื่อนๆจ๋ากัดสีด่างมาแล้วนะนี่นะคะเพชรสุวรรณโชตินะคะ ด่างสวยอยู่เด้อด่างสวยอยู่เด้อ น้องจะกัดสีไปเรื่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็น เป็น ธัญมณีธัญมณีนะคะเพื่อนๆจ๋าธัญมณีก็สวยอ้าวจัดไปเลยนี่อ้าว50 บาทไซส์ใหญ่ๆเลยมีใบตำหนินี้หน่อยนึงนะข้างล่างนะคะใบเขาเกยกันเนาะ ใบเขาทับกันธัญมณีนะคะ สวยๆเลย ต้นต่อมาอ้าวอยู่ใต้เขาเลยเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุมนะคะป้ายสวยๆกันเลยรู้สึกว่าจะมีต้นเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋าเพชรบ้านปทุมป้านันก็ให้50 บาทนะคะนางไซส์ใหญ่แล้วนะเพื่อนๆจ๋าป้ายสวยๆเขาเบียดกัน ทรงก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าเนาะเขาเบียดกันแต่ป้ายสวยอยู่50 บาทเลยเพชรบ้านปทุม ต้นนี้จะเป็นกระหนกนาคนะคะกระหนกนาคอ้าวใครยังไม่มีนะคะกระหนกนาคไซส์ใหญ่ๆกันเลยวันนี้ป้านันมาโละตู้ให้ราคา50 บาทเท่านั้น50 บาทเท่านั้นไซส์ใหญ่ๆกันเลยอันนี้จะเป็นมหาโลหะนะคะมหาโลหะ50 บาทเหมือนกัน วันนี้หยิบอะไรก็50 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้อันนี้ป้านันลืมชื่อนะคะเนี่ยมันจะด่างๆเปื่อๆประมาณนี้นะคะอันนี้ก็50 บาทนะคะ50 บาท ต้นนี้จะเป็น ริมขอบฟ้าป้านันก็จะลืมชื่อริมขอบฟ้านะคะด่างน้อยเนาะแต่ว่าก็ด่างนะคะ จัดไปเลยนี่ใบนางสวยนะคะเพื่อนๆจ๋าให้อยู่ที่50 บาทนะคะ น้องมีชื่อว่าริมขอบฟ้านะคะยกไม่ถึงเนาะไปไม่ถึง ต้นนี้จะเป็นขวัญดาวขวัญดาวนะคะเพื่อนๆจ๋าขวัญดาวนี่ยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยนะนี่อันนี้ก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะขวัญดาวนี่หลอดใหม่มาก็เริ่มกัดสีสวยละตอนเล็กๆไม่สวยนะคะเพื่อนๆจ๋าแก่ต้นยิ่งสวยน้องมีชื่อว่าขวัญดาว จัดไป50 บาท 50 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นต่อมาอันนี้ก็จะเป็นไก่ราชาวดี ไก่ราชาวดีก็สวยนะสีเม็ดสีชมพูเป็นประกายดาวเลยเพื่อนๆจ๋า50 บาท ไก่ราชาวดีอันนี้จะเป็นพญาพันวังโหกัดสีกันสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าพญาพันวังเอาเดี๋ยว ค่อยๆยกก่อน นี่นะคะพญาพันวังนะคะ50 บาทกันเลย ใครยังไม่มีรีบเลยนะเอาไปทำฟอร์มกอได้เลยนะเพื่อนๆจ๋า50 บาทสวยๆกัดสีแล้วนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นนางเรไรนางเรไร ป้านันมาโละให้1ตู้นะคะวันนี้นะทำคลิปสั้นๆนางเรไร50 บาทสวยๆกันเลย อันนี้จังหวัดลำพูนนะคะเพื่อนๆจ๋าจังหวัดลำพูนสวยๆใบกลมๆใบกลมๆจังหวัดลำพูนรู้สึกจะมีหลายต้นนะคะมีหลายต้น เจ้ากรุงไกรซือเจ้ากรุงไกรซือมีหลายต้นอยู่นะคะมีหลายต้นจัดเลยใครอยากได้อะไรรีบทักมาเลยนะคะ อันนี้จะเป็น หนุมานหนุมานออกศึก หนุมานออกศึกนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วจัดไปเลย50 บาทหนุมานออกศึก ใครอยากได้อะไรรีบทักมานะคะอยากได้อะไรรีบทักมาเลยจดชื่อเลยดูคลิปแล้วรีบจดชื่อโอ้โหกัดสีสวยมาก อันนี้ทับทิมบุรพาทับทิมบุรพานะคะทับทิมบุรพาแดงได้ใจเลยนะเพื่อนๆจ๋า จริงๆไซส์นี้มันอยู่ที่ไซส์100แล้วนะป้านันมาจัดให้วันนี้โละตู้เคลียร์ตู้นะคะ เคลียร์วันละตู้ละตู้กันไปเลย ต้นนี้ป้านันลืมชื่อนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นหนุมานอะไรสักอย่างป้านันลืมชื่อนะหนุมานเผาลงกาหรืออะไรสักอย่างนะป้านันไม่แน่ใจชื่อนะคะป้านันให้50 บาทมีให้ต้นเดียว มีให้ต้นเดียว ไม่มั่นใจชื่อ ต้นนี้จะเป็น ทรัพย์เศรษฐีอันนี้ทรัพย์เศรษฐีก็สวยงามมากเพื่อนๆจ๋าเป็นบอนตัวหนึ่งที่น่าสะสมชื่อก็ดีนะคะทรัพย์เศรษฐี ชื่อเป็นมงคลดีมาก ตู้นี้ก็มีอสงไขยนะคะอสงไขยแต่ว่านางไม่ค่อยป้ายป้านันก็ให้เป็นพญานาหมื่นไป จัดไป50 บาท ไซส์ใหญ่ๆกันเลย ต้นนี้จะเป็นนารีบุรพานารีบุรพานะคะจัดไปเลย50 บาทนารีบุรพา ใครอยากได้อะไรก็ทักมานะใครอยากได้อะไรก็ทักมา ต่อมาอันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีโอ้โหเพื่อนจ๋าเพชรเจ็ดสีได้ราคานี้รีบเลยนะ เพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีอันนี้ยิ่งแก่ต้นยิ่งสวยนะมีด่างมาด้วยนะคะป้านันมีให้อยู่แค่2ต้นนะคะเพชรเจ็ดสีนะ เห็นแวบๆ2ต้นนะคะ ตู้นี้เห็นแวบๆ2ต้นเท่านั้นนะคะ2ต้นเท่านั้นนี่เอาใครอยากได้ต้นนี้ เพชรเจ็ดสีนะคะมี2ต้นต้นละ50 บาทรีบกันเลยนะ ใครไวใครได้นะคะเพื่อนๆจ๋าใครไวใครได้ ต้นนี้ก็จะเป็นไก่เขาสมิงไก่เขาสมิงอันนี้ก็ไซส์100เหมือนกัน เอามาแบ่งปันให้50 บาทเท่านั้นวันนี้มีให้1ต้นเท่านั้น1ต้นเท่านั้นนะเพื่อนๆจ๋า ใครไวใครได้นะคะทักมาก่อนนะถ้าว่าป้านันมีตู้อื่นป้านันก็จะไปหาตู้อื่นให้นะ ถ้าใครไม่ทันต้นรีวิว ต้นนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนสวยมากเพื่อนๆจ๋า สวยมากอันนี้ก็ไซส์100เอาป้านันก็มาให้อยู่ที่50 บาทโอ้โหสวยมากใหญ่ ใหญ่สวยกัดสีสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋านี่ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะโอ้โหยืดไม่ถึงเลยแขน นี่นะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือน มีให้1ต้น มีให้1ต้นอันนี้ก็จะเป็นกนกนาคนะคะกนกนาคอยู่ซอกนี้อีก ต้นนี้ก็จะเป็น พระนารายณ์พระนารายณ์นะคะพระนารายณ์ใครยังไม่มีนะคะพระนารายณ์1ต้นนะคะ50 บาทเท่านั้น ตู้นี้ก็มีไก่แก้วตาเสือไก่แก้วตาเสือนะคะมีเลย จัดไปใครยังไม่มีนะคะ อันนี้จะเป็นจังหวัดสงขลาจังหวัดสงขลาใหญ่แล้วสวยนะเพื่อนๆจ๋านางใหญ่แล้วสวยมากนะ จังหวัดสงขลานะคะ ต้นต่อมาต้นต่อมาอันนี้จะเป็นนารีบูรพา นารีบูรพานะคะต้นนี้ป้ายดีด้วยเนี่ยสีชมพูหวานๆกันเลย ใครอยากได้อะไรก็รีบสั่งมาได้เลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นปู่ทิมนะคะปู่ทิม นี่นะคะปู่ทิม สวยๆกันเลยนะคะสวยๆกันเลยริมขอบฟ้าอยู่ตรงนี้1ต้นนะเพื่อนๆจ๋าถ้าเขา เนี่ยแดงขึ้นมาแล้วเขาสวยนะมีเสน่ห์นะริมขอบฟ้าป้านันชอบเนี่ย สวยๆเลยริมขอบฟ้า อันนี้ด่างต้นนี้ก็มีเนี่ยที่ป้านันลืมชื่อเนี่ยใครอยากได้นะเนี่ย นางด่างนางป้ายกัดสีมาสวย เดี๋ยวป้านันแบ่งไอ้นี้ให้ นี่โอ้โหดูนี่อยู่ในกระถางสี่แม่คุณเลย สูงสวยกัดสีและกาบนะคะกาบนาคราชอ้าวนางสวยใหญ่ขนาดนี้ไซส์100ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ป้านันมาโละตู้ให้นะคะ50 บาทเท่านั้น50 บาทเท่านั้น จัดกันไปเลย50 บาทราคาแบบน่ารักน่ารัก อันนี้ก็จะเป็น อัมพรต้นนี้ก็จะเป็นอัมพรนะคะเพื่อนๆจ๋าเม็ดสีชมพูน้อยกว่าสีขาวเป็นอัมพรนะคะ อันนี้เพชรราชาเพชรราชาก็50 บาทเอาเพื่อนๆจ๋ากัดสีสวยแล้วนะเพชรราชานะคะ ต้นนี้จะเป็น หนุมานเชิญธงหนุมานเชิญธงเดี๋ยวป้านันค่อยๆยกก่อนโชว์ต้นก่อน เห็นแต่ใบ นี่นะคะหนุมานเชิญธงนี่นะต้นประมาณนี้กันเลยนะเพื่อนๆจ๋า50 บาทหนุมานเชิญธง ใครยังไม่มีก็รีบเลยนะ ป้านันมาโละให้50 บาทนะคะอันนี้จะเป็นเศรษฐีสุพรรณกำลังกัดสีชมพูมาแล้วเศรษฐีสุพรรณกัดเต็มที่ก็ชมพูจ๋าๆกันไปเลยนะเพื่อนๆจ๋าเศรษฐีสุพรรณนางจะหวาน ต้นนี้จะเป็นฟีนิกซ์โอ้ฟีนิกซ์รู้สึกว่าจะเห็นแค่ต้นเดียวนะตู้นี้นะคะฟีนิกซ์สวยมากเพื่อนๆจ๋า ฟีนิกซ์เป็นบอนตัวหนึ่งที่น่าสะสม ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ อันนี้ จังหวัดลำพูนต้นนี้อ้วนตุ๊บเลย แคปได้แคปนะคะจังหวัดลำพูน ต้นที่สองที่ป้านันจับแต่ตู้นี้มีหลายต้นนะเพื่อนๆจ๋าตู้นี้มีหลายต้น แล้วจะมาต่อตรงนี้ให้นะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันมาต่อตรงบ้านให้นะคะอันนี้ก็จะให้50 บาทเพราะว่าจะเป็นไซส์70ไซส์100ป้านันก็จะมาโละให้50 บาทเหมือนกันนะคะวันนี้เนาะ สวยๆเลยเพื่อนๆจ๋าอันนี้น้องมีชื่อว่าสาววารินสาววารินนะคะสาววารินก็50 บาท อันนี้ก็จะเป็น ชมพูทวีปนะคะชมพูทวีปก็50 บาทนะคะ ต้นต่อมานะคะต้นต่อมาอันนี้จะเป็นพระนารายณ์นะคะเพื่อนๆจ๋าพระนารายณ์ไซส์ใหญ่ๆใบดกๆนะจะมีเสียงแทรกเข้ามานะเสียงหลานน้อยนะคะนี่นะคะพระนารายณ์ ต้นประมาณนี้เลยใบเกาะกันแล้วเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวป้านันค่อยๆลง อันนี้จะเป็น ตะระแม่กุสุมาตะระแม่กุสุมาใบเขาเกยกันนะคะเพื่อนๆจ๋ามัน ทรงมันนั่นใบเขาก็ดกอยู่แต่ใบเขาเกาะกันเนี่ย ต้นนี้จะเป็นสีสองรักนะคะสีสองรักนะคะสีสองรัก อันนี้จะเป็นเพชรพันล้านเพชรพันล้านที่เป็นบอนโบราณเรานะคะเพื่อนๆจ๋ากำลังกัดสีถ้านางกัดสีเต็มที่นางสวยนะคะแข็งแรงด้วยอันนี้จะเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมาก กระถางนี้มี2ต้นด้วยนะคะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้าน50 บาท กาบ บอนกาบนาคราชก็อยู่ตรงนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาจัดไปเลยจัดเลยนะคะ อันนี้จะเป็น วังทองวังทองหลอดใหม่กำลังออกมาแล้วนะคะวังทอง ต้นนี้ป้านันลืมชื่ออันนี้ก็จากที่ว่าเป็นบอนนอกตู้ที่มันยุบแล้วมันขึ้นมาใบเดียว50 บาทป้านันให้ไปเลย อันนี้จะเป็นเรือน หลวงราชเสน่หาป้านันจะพูดผิดหลวงราชเสน่หา50 บาทนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นจันฉายจันฉายก็แข็งแรงมีลูกอ่อนแล้วนะ50 บาทนะคะจันฉาย นี่นะคะประมาณนี้ เดี๋ยวป้านันโละให้50 บาทเลย มาถาดนี้นะคะถาดนี้จะเป็นฉลองกุ้งฉลองกุ้งนะคะฉลองกุ้งก็จะเป็นออกแบบใบพัดใบพัดหน่อยนึงนะคะให้50 บาทมีต้นเดียวนะคะ ฉลองกุ้ง อันนี้จะเป็นสวนหลวงสวนหลวงก็แดงเข้มๆประมาณนี้เลยเป็นฟอร์มเตี้ยนะคะสวนหลวง อันนี้จะเป็นปราสาททองปราสาททองนะคะ50 บาทเลย ต้นนี้ป้านันลืมชื่อนะคะเพื่อนๆจ๋าออกจะสีม่วงๆนะคะป้านันลืมชื่อ50 บาท นี้จะเป็นม้ากันทกะม้ากันทกะฟอร์มกอก็50 บาทนะคะม้ากันทกะ อันนี้จะเป็นกำเนิดทรัพย์ใครอยากได้ชื่อไหนนะคะอยากได้ชื่อไหนเตรียมจดชื่อกันเลยจดชื่อมาเลยอันนี้เลิศมงคล อันนี้เลิศมงคล อันนี้จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะอันนี้เมืองเชียงใหม่ อันนี้เทพอัศราอันนี้จะเป็นอยู่ช่วงตรงบ้านนะคะ อันนี้จะสีกาญจนานะคะสีกาญจนาป้ายสวยๆเอามาให้50 บาทเท่านั้น50 บาทนี่มหาโลหะ50 บาทนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นศิราหุ้มทองศิราหุ้มทองก็มีมาแบ่งให้2กระถาง2กระถางนะคะเพื่อนๆจ๋า2กระถาง ต่อมาจะเป็น ธิดาแม่กรองธิดาแม่กรองนะคะ50 บาทกันเลย อันนี้จะเป็นเท้าลำไพเท้าลำไพแผงนะคะเพื่อนๆจ๋าเท้าลำไพแผง50 บาท เดี๋ยวป้านันหยิบดูก่อนนะคะอันนี้จะเป็นมัคควานลังสรรค์ มัคควานลังสรรค์ก็50 บาทนะคะ โอ้ยปู่ทิมต้นนี้สวยมากเอา ราคา100นะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเพราะว่านางมีหัวเอามาให้50 บาทใบเดียวแต่สวยดุดันจัดไป อันนี้จะเป็นเยี่ยมตะวันเป็นไม้ป้ายนะคะเพื่อนๆจ๋าไม้ป้ายเยี่ยมตะวันไม้มีหัวทั้งนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นบอนนอกตู้ไม้มีหัว อันนี้จะเป็นสีสองรักนี่สีเข้มๆกันเลยใครอยากได้ต้นไหนต้นอะไรก็ทักมานะคะ อยากได้ต้นอะไรทักมาได้เลย อันนี้จะเป็นขุนสันนะคะขุนสัน ต้นนี้ก็ลืมชื่อนางก็สวยนี่หลอดใหม่เกียมมาแล้วนะคะลืมชื่อจัดไปเลย50 บาทเท่านั้นนะคะวันนี้50 บาท สำหรับวันนี้เนาะตรงอันนี้ตรงบ้านนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็น นาง วิชุดา ป้ายสีชมพูป้านันก็จะนึกไม่ออกนางวิชุดานะคะเมื่อวานนี้ขายนางสุชาดาวันนี้นางวิชุดาเอานางวิชุดาให้50 บาท ต้นต่อมาเทพอัศลา เทพอัศลานะคะ50 บาทเทพอัศลานะคะ อันนี้จะเป็นจังหวัดหนองคายเอาบอลชื่อจังหวัดหนองคายนะคะจัดไป50 บาทนะคะ จังหวัดหนองคาย ต้นนี้จะเป็นเมืองเชียงใหม่ ใครอยากได้อะไรรีบทักมานะเพื่อนๆจ๋าเมืองเชียงใหม่นะคะ จดชื่อมาเลยจดชื่อมาเลยนะคะ อยากได้อะไรก็ทักมา เมืองเชียงใหม่อันนี้จะเป็น พระพันวษาต้นนี้พระพันวษานะป้านันเห็นต้นเดียวนะคะพระพันวษานะคะ พระพันวษาหนึ่งต้นตู้นี้เนาะเทพอัศรามีหลายต้นอยู่นะ เทพอัศรามีหลายต้นเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นขุนสามชนขุนสามชนนะคะ อันนี้จะเป็น สังนารายณ์สังนารายณ์ก็อยู่ในกลุ่มตระกูลยักษ์เหมือนกันกัดกลม สังนารายณ์ ต้นนี้ป้านันลืมชื่อจัดไป ให้เป็นลูกไม้ไป50 บาทเท่านั้น นี่ธาตุบางแก้วเยอะนะเพื่อนๆจ๋าหน้าหวาน ตู้นี้ธาตุบางแก้วหน้าหวานไซส์ใหญ่เลยนะอันนี้ไซส์100เลยเอามาให้50 บาทนะ นี่นะคะธาตุบางแก้วหน้าหวาน สวยๆกันเลยนะ หงสุวรรณหงสุวรรณนะคะเพื่อนๆจ๋าหงสุวรรณก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวย หงสุวรรณนะคะ บอนสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีอีกต้นหนึ่งต้นใหญ่ๆเลย อันนี้ก็จะเป็น อัมพรนะคะนี่หงสุวรรณอยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะเพื่อนๆจ๋าอ้วนตุ๊บเลยนี่ หงสุวรรณ มีหลายต้นอยู่เด้อมีหลายต้นอยู่เด้อ อันนี้จะไก่โอ้โหไก่มาอยู่ตรงนี้ นี่ไก่สวรรค์มีไก่สวรรค์ให้หนึ่งต้นตู้นี้มีไก่สวรรค์ให้หนึ่งต้น ต้นนี้จะเป็นป้านันให้เป็นในนามลูกไม้ ลูกไม้นะคะต้นที่สองลูกไม้ต้นที่สองใครอยากได้นะคะ หน้าจุดสวยๆเลย50 บาทเท่านั้น ใครอยากได้อะไรรีบทักมา ต้นนี้จะเป็นหงดารุณหงดารุณกัดสีสวยๆแล้วมีอีกต้นหนึ่งนี้น่าจะเป็น พรพระล่วงเพื่อนๆจ๋าพรพระล่วงกับหงดารุณรวมกัน50 บาท แบบสุดๆกันเลยนะเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นสุดปรารถนานี่กัดสีมาแล้วนะสุดปรารถนานะคะ กัดสีสวยๆเด้อสุดปรารถนา ต้นนี้ก็ อันนี้จะเป็นทรัพย์ ทวีคูณ อันนี้ก็จะเป็น นางวิชุดาต้นนี้ก็สวยนะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้ก็สวยเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ต้นนี้จะเป็น เดี๋ยวป้านันลืมชื่อ ต้นนี้ป้านันลืมชื่ออีกแล้วเอาให้50 บาทนะคะ50 บาทเดี๋ยวป้านันนึกชื่อได้เนาะป้านันนานๆมาเจอเขาให้50 บาทนะคะ สวยๆกันเลย50 บาทนะคะ ใครอยากได้อะไรรีบทักมานะคะใครอยากได้อะไรรีบทักมา ใครอยากได้อะไรทักมาเลย50 บาทจดแต่ชื่อบอนเลยจดแต่ชื่อบอนทักมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะรอบจัดส่งวันจันทร์วันพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆจ๋ารอบจัดส่งนะคะค่าส่งเหมาๆอยู่ที่50 บาทเท่านั้นนะคะพื้นที่ห่างไกลก็ไม่บวกเพิ่มได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ